ถ่ายเบื้องหลังกันหน่อยว่าคันไหนที่จะเริ่มเก็บแล้วบ้างและคันไหนเก็บไปแล้วบ้างรีโวยกสี่นิ้วตัวนี้ถือว่าใครได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับออกมาไล่เลี่ยกันสำหรับ Sport Cruiser แล้วก็ แอล เอส โฟร์ Wheel ของเจ้า Isuzu D-Max รถใช้มามือเดียวสภาพสวยมากที่สำคัญคือคันนี้ดูแลรักษาดีมากมันเสียไปแล้วอ่ะมันกินน้ำมันเครื่องไปแล้วมันมันขาดการดูแลรักษา เครื่องมันจะควันควันแล้วแบบควันเป็นละอองเลย Sport Cruiser ตัวบล็อก เค แซด สามพัน ตัวเนี้ยมันเป็นรถที่ออกแบบมาลุย ไม่รู้ว่ารถมันอาจจะแบบมีติดโทรมอะไรบ้างแต่โครงสร้างคือซีเรียสไม่มีชนเพราะว่าถ้าเกิดรถมันไม่สวยแต่แรกเอามาทำทำยังไงก็ไม่ขึ้นบางคันเองเนี่ยซื้อตามสภาพไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องให้ผมเก็บให้ เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพและรองรับลูกค้าได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝันอยากจะพัฒนาตัวเองอยากมีรายได้ที่มั่นคงและเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัคร หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษางานขาย support sales ทีม Delivery Car ทีม Car Care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราสมัครด้วยตนเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนทีมสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกันแล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้มาอัปเดตอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังของบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานี ก็ทยอยทำนะครับช่วงนี้ทยอยทำรถกลุ่ม สี่คูณสี่ นะครับกลุ่มออฟโรดออกมาเพราะว่าอุบลจะมีงานใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือคนเริ่มแบบมีการผ่อนปลนแล้วก็ออกมาท่องเที่ยวได้แล้วนะครับไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับนะนี้โควิดเข้าป่าอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอุบลราชธานีเองเนี่ยก็จะมีอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะครับที่เป็นแลนด์มาร์คนะครับผาชนะใดที่กำลังจะจัดงานใหญ่ก็ใครที่ต้องการแวะมาเยี่ยมอุบลก็แวะมาดูรถ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ซึ่งเป็นรถที่เหมาะกับทุกสภาพถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดหรือออนโรดวันนี้ก็เลยมาถ่ายเบื้องหลังกันหน่อยว่าคันไหนที่จะเริ่มเก็บแล้วบ้างและคันไหนเก็บไปแล้วบ้างนะครับอย่างที่เห็นคันแรกที่จอดอยู่แล้วมีประมาณห้าคันมั้งวันนี้นะครับมีอยู่ประมาณห้าคันที่กำลังเตรียมที่จะ standby เก็บงานนะครับเก็บงานเสร็จไปทดลองขับแล้วก็จอดขายอยู่ที่หน้าร้านมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับตัวนี้ก็ใครเห็นหน้าเห็นตาก็จะทราบกันนี้ว่าผมได้มาหลายคันด้วยกันได้มาประมาณเกือบยี่สิบคันนะครับก็ทยอยทำขายไปเรื่อยทำขายไปเรื่อยนะครับก็ส่งออกไปหลายจังหวัดแล้วนะครับทั่วไทย สำหรับตัวเจ้ารีโวนะครับรีโวยกสี่นิ้วตัวนี้ถือว่าใครได้ไปก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับผมรีวิวไปหลายคันด้วยกันนะครับคันนี้ก็น่าจะเหลือล้างทำความสะอาดนะครับเพราะว่าเก็บงานเช็คของเหลวมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวนี้นะครับปี สิบหก สิบเจ็ดนะรีโวสองพันแปด ตอนเดียว โฟร์ wheel ก็มาอัปเกรดเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าตอนตอนเดียว โฟร์ wheel ของรีโวเองเนี่ยถ้ามาแบบล้นๆเนี่ยก็จะขายกันอยู่ประมาณ สี่แสน สี่แสนปลายถึง ห้าแสนต้น แต่คันนี้คือถือว่าคุ้มมากเพราะผมขายอยู่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็จะได้เป็นตัวนี้ทั้งหมดเลยไม่มีไม่มีถอดออกนะครับถ้า winch ตัวไหนที่แบบคันนี้อันนี้ winch ก็ใส่ให้ใหม่นะครับว่าตัวที่มาสังเกตว่านะสลิงคือยังใหม่เลยเพราะว่าตัวที่มามันมันมันระบบมันมีปัญหาก็เลยเปลี่ยน winch ให้ใหม่ winch ตัวหนึ่งก็ต้องมีประมาณ สามหมื่น ทุกวันนี้เป็น winch ไฟฟ้าแล้วนะครับใช้รีโมทควบคุมได้ง่ายแล้วก็จะมีแม่แรงที่เป็น lift jack นะครับเพราะว่าแม่แรงธรรมดาหมดสิทธิ์อยู่แล้วแหละเพราะมันยกมาทั้งสี่นิ้วนะตัวนี้กันชนหน้านะครับของจังเกิลของพี่เปียกระยอง แล้วก็ไซส์เรียวกันชนหลังด้วยเนี่ยก็จะหมดไปประมาณสัก หกหมื่น ประมาณนั้นนะครับยาง Maxxis นะครับ Big Horn Maxxis ก็ยางสามสิบสามนะครับถ้าถ้าเบิกใหม่ก็ประมาณประมาณ สองหมื่น กว่าบาทประมาณ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นสี่พัน กระทะออฟโรดไปอีก หมื่นสองพัน ตัวนี้คือทยอยทำเสร็จแล้วนะครับมีเหลืออยู่ประมาณตอนนี้เหลือไม่เยอะนะน่าจะเหลืออยู่ประมาณสักสามคัน นะครับสองหรือสามคันผมจำไม่ได้ประมาณนี้แต่ว่าคันนี้เสร็จแล้วนะครับเหลือล้างเก็บงานเพราะว่าเอาไปช่วยงานมานะครับเอาไปช่วยงานมาคันนี้ เนี่ยก็จะเสร็จแล้ว ส่วนใหญ่รถกลุ่มนี้ไมล์จะไม่ค่อยเยอะนะครับ ไมล์จะไม่ค่อยเยอะไมล์อยู่ประมาณหลักหมื่นโลเพราะเป็นรถนำเที่ยวนะครับถ้าหลายคนรู้ดีคือเป็นรถเขาแต่งเป็นช้างอ่ะพูดง่ายๆนะครับเป็นซาฟารีอ่ะ แต่งเป็นช้างให้ให้แบบนักท่องเที่ยวนั่งบนหลังคา ถ้าใครคิดภาพออกก็คือเหมือนกับเป็นช้างจำลองแล้วก็วิ่งอยู่ในเกาะประมาณนี้ นะครับ หมดไปประมาณถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยยกสี่นิ้วของยูนิคอร์นด้วยก็หมดไปประมาณ สองแสน กว่าบาทประมาณ สองแสนเอ็ด สองแสนสอง ตัวนี้นะใครสนใจจำนวนจำกัดแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ขยับมาที่ นะครับแพ็คคู่ตำนานนะครับที่ออกมาถือว่าออกมาไล่เลี่ยกันนะครับสำหรับ Sport Cruiser แล้วก็ แอล เอส โฟร์ Wheel ของเจ้า Isuzu D-Max นี่ผมถึงเทิร์นเข้ามาล่าสุดนะครับที่ท่านนายทหารท่านมาแลกเอา Fortuner นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ท่านใช้มามือเดียวเลย นะครับรถใช้มามือเดียวสภาพสวยมากเป็น สามพัน Common Rail สามพัน โฟร์ Wheel เกียร์ธรรมดา อันนี้คือกำลังคิดแนวทางการแต่งอยู่ว่าจะแต่งลักษณะไหนไหมแบบไหนดีนะเพราะว่าด้วยโครงสร้างเองเนี่ย ต้องเข้าใจว่า Sport Cruiser หรือว่า D-Max ที่เป็น สี่คูณสี่ ที่เป็น สี่ ประตูเนี่ย คือเป็นขวัญใจของของทหารตำรวจแล้วนะ นะครับ อาจจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าความนิยมเฉพาะกลุ่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่ผมเจอเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถของทหารหรือตำรวจ นะรถกลุ่มนี้นะถ้ารถหมายถึงว่าสมัยที่เป็นซื้อใหม่ป้ายแดงมาเท่าที่ผมจำได้แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเพราะหลายคนอย่างแบบ หลายๆหลายๆคนอาจจะแบบเลียนแบบรุ่นพี่อะไรประมาณนี้ก็ซื้อ Sport Cruiser สี่คูณสี่ ซึ่งผมก็จะมีให้เลือกทั้งสองแบบเลยเนี่ย สภาพโครงสร้างเดิมมาก เดิมสุดๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือคันนี้ดูแลรักษาดีมากมากเพราะว่าอะไรปกติโดยธรรมชาติของเครื่อง common rail เนี่ยนะครับจะสตาร์ทเครื่องให้ดู ปกติโดยธรรมชาติของเครื่อง common rail ตัวแรกเนี่ยปี ศูนย์ห้าศูนย์หกเนี่ยที่เป็นตัวแรกๆของ อีซู ดี แม็ก ต่อจากเครื่อง Direct เนี่ยคือ เครื่องยนต์จะชอบมีปัญหาก็คือเครื่องควันกินน้ำมันเครื่องนะครับ สตาร์ทนิ่มๆนะครับ คือมันจะชอบมีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ถ้าดูแลไม่ดีหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ไม่ตามรอบเขานะครับไม่ไม่ละเลยพูดง่ายๆละเลยนะครับ คือปกติเนี่ยเครื่องเครื่องเย็นหรือเครื่องร้อนก็แล้วแต่ถ้าเครื่องมันมันเสียไปแล้วอ่ะมันกินน้ำมันเครื่องไปแล้วมันมันขาดการดูแลรักษา เครื่องมันจะควันควันแล้วแบบควันเป็นละอองเลยนะครับนี่คือโรคประจำตัวของของอีซูซุของมันเร็วตัวแรกนะครับถ้าดูแลไม่ดีมันจะเป็นลักษณะนั้นซึ่งคันนี้เนี่ยผมว่าผ่านก็ต้องดูว่าแนวทางการการแต่ง เราจะแต่งเป็นแบบไหนบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างอย่างรถ โฟร์ wheel เนี่ยล้อแม็กแบบนี้นะครับไม่ไม่น่าเหมาะนะครับเพราะว่า โฟร์ wheel ไม่น่าจะใช้รถแต่งซิ่ง ผมมองว่านั่นจะเป็นแบบล้อแบบออฟเซ็ตพวกทรงแบบกระทะออฟโรดอ่ะหรือไม่ก็ใส่พวกยางมัดไปนะครับยาง all terrain ยางมัดของ บี เอฟ ของดันลอบของอะไรก็ว่าไปแต่ว่าผมว่าตัวนี้ ทรงยังไม่ได้แต่ขายตัดขายได้นะขายตัดได้เพราะว่าผมตั้งใจจะทำขายอยู่ประมาณ สามแสน ตัวนี้แต่ถ้าตัดตัดไปทำเองเนี่ยก็ตัดได้นะเพราะว่าถือว่ายังไม่ได้ทำนะครับสักเท่าไหร่ดี สองแสนหก นะ สองแสนหก นะถ้าใครสนใจนะครับเอาตามสภาพ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยภายในอย่างภายในคือ อ่าถ้าใช้ไม่รักษาจริงเนี่ยดูภายในมันจะเป็นเบาะผ้าไงตัวนี้ นะครับตัวนี้ยังเป็นเบาะผ้าอยู่ แล้วก็เป็น โฟร์ wheel แบบกดนะเป็นถือว่าเป็นผู้นำมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะเพราะว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับถ้าไม่นับพวกโอโรเดอร์อีซูซูเชฟอะไรพวกเนี้ยนะอีซูถือว่าเป็นตัวแรกๆที่ใช้ โฟร์ wheel แบบกดใช้งานง่ายนะครับแล้วก็สังเกตว่าภายในคือรถราชการนะไม่ได้แบบเอาไปลุย พวกแผงประตูพวกตัวเบาะเนี่ยคือ อันนี้คือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เก็บเลย นะครับยังไม่ได้เก็บก็จะมีถ้าถ้าผมเก็บก็ผมจะเก็บงานสีเพราะสีดำรอยมันจะเยอะ รอยค่อนข้างเยอะเพราะผมไปลองดูแล้วเนี่ยคือช่วงล่างแน่นดีมากแน่นดี โฟร์ wheel เข้าได้ปกติ นะตัวนี้สำหรับ common rail ตัวปี สี่เจ็ดสี่แปด นะใครสนใจ แอล เอส โฟร์ wheel ตัวนี้นะเริ่มหายากแล้วสภาพดีๆหายากแต่คันนี้ผมการันตีสภาพให้ว่ารถมือเดียว นะครับรถมือเดียว สวย นะครับ ถ้าถ้าถ้ายังไม่มีคนซื้อตัดก็ อาจจะต้องทำอัปเกรดให้มีราคาอัปเกรดไปอัปเกรดมาในขายสามกว่าทุกคันนะครับแล้วมีคนซื้อแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับสำหรับรถรถกลุ่มนี้ไม่ต้องห่วงว่าราคามันปรับสูงขึ้นจากการดูแลรักษาการบิ้ว ไม่แปลกไม่ต้องแปลกนะครับเพราะว่า <laughs> ผมขายบางคันรถ ทำไปทำมาขายแพงกว่ารีโวอีกก็มีนะถ้าใครสนใจราคาตัดก็หลังไมค์มาได้ตามที่ผมแจ้งไปแล้วก็ตัวนี้หลายคนเห็นหน้าเห็นตาเห็นเห็นบล็อกเครื่องในรู้แล้วนะครับดีเซลเทอร์โบตัว เค แซด ตัวนี้ก็ขึ้นชื่อว่าหลายคนเป็นกังวลว่ามันสอมันมันกินน้ำมันในรุ่นนี้ คือต้องบอกว่าโดยลักษณะกายภาพและลักษณะของการใช้งานแล้วเนี่ย sport cruiser ตัวบล็อก เค แซด สามพัน ตัวนี้มันเป็นรถที่ออกแบบมาลุย แต่งลุย นะครับแต่งลุยเครื่องแรงเครื่องเหนียวเหนียวในที่หมายความว่าดูแลรักษาง่ายแล้วมันทน ปกติแล้วจะเจอเราจะเจอถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยตัวนี้คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะปกติเราจะเจอแค่ตัวเครื่องเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับเครื่อง สามพัน เราจะไปเจอในเกียร์ออโต้แต่ข้อดีจุดขายของคันนี้เลยคือเป็นเครื่อง เค แซด สามพัน เกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel กำลังจะอัปเกรดอยู่ว่าจะติดตั้งพวก winch พวกอะไรเพิ่มไหมนะครับเพราะว่าได้กันชนมาแล้วนะได้กันชนมาแล้วได้สปอตไลท์ของ Iron Man มาแล้วนะครับคู่หนึ่งที่ผมจำไม่ผิดเนี่ย น่าจะประมาณ แปดเก้าพัน นะครับเนี่ยติดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยช่อง winch มีแต่ว่า ยังคิดอยู่ว่าจะใส่ของอะไรดีเพราะว่าตัวเลือกมีเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบตามนี้เลยก็ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับสำหรับตัว หนึ่ง เค แซด ตัวนี้ หรือว่าใครที่ชอบ ดี โฟร์ ดี ผมก็มีเก็บงานเสร็จแล้วรีวิวไปแล้วด้วยนะครับก็ฝากติดตามในช่องของ YouTube นะครับ TikTok แล้วก็ทาง Facebook ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการเล่น เค ดี บางคนอยากต้องการแบบเหนียวๆแบบ เค แซด นี่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเอาแบบ สาม แอล ห้า แอล อย่างในตระกูล เอส อาร์ ไฟว์ แอล เอ็น นี่ก็มีเหมือนกันฉะนั้นแล้วบล็อกเครื่องของ Toyota เนี่ยผมมีทุกบล็อกเลยตอนนี้นะครับ ห้า แอล นะครับ สาม แอล เค แซด เค ดี นะ จี ดี นะตอนนี้มีครบนะนะครับถ้าใครต้องการเล่นหาเพราะว่าถือว่าคัดแต่ละคันเนี่ยผมคัดสภาพมา คือ ไม่รู้อะรถมันอาจจะแบบ มีติดโซมอะไรบ้างแต่โครงสร้างคือซีเรียสนะครับโครงสร้างรถต้องเดิม ไม่มีชน นะครับไอเก็บเก็บงานสีตำหนิหลักมันเป็นทั่วไปแล้วแต่ว่าต้องไม่มีชนไม่ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำก่อนที่เราจะมาทำเพราะว่าถ้าเกิดรถมันไม่สวยแต่แรกเอามาทำทำยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับการไปโกหกกัน นะตัวนี้ นะครับได้กันชนได้ไซส์เรียว นะครับกันชนหลังแต่จริงๆล้อล้อยังไม่ได้ยังไม่ตรงรุ่นนะนี่เจ้าของเดิมเขาไปใส่ล้อของรีโวมานะถ้าที่ผมจำลายได้นะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยวหาล้อตรงรุ่นมาใส่มาแต่งอัปเกรดเพิ่มหรือว่าจะอัปเกรดเป็นยาง บี เอฟ หรืออะไรก็ว่าไปนะครับรอรอรอดูแนวทางก่อนเพราะว่าคันนี้ นะผู้การต่อซื้อมาจากนครพนมเห็นว่าจะถ้าตัดตัดถ้าตัดตามนี้เลยน่าจะประมาณสัก สองแสนเท่าไหร่ดี สองแสนหกประมาณนี้ประมาณสองแสนหกเท่ากันเลยอะเอาตัดประมาณสักสองแสนหกถ้ายังไม่ทำนะ ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอัปเกรดเสร็จแล้วก็นู่นแหละต้องมีสองปลายถึงสามต้นดูก่อนว่าจะใส่อะไรเข้าไปอีกบ้างจะใส่ของแต่งอะไรเข้าไปประมาณนั้นเป็นสีน้ำเงิน two-tone น้ำเงินน้ำเงินเทาก็เป็นสีเอกลักษณ์คือตัวตัวขายดีสมัยก่อนเช่นเดียวกันภายในก็จะมีการเก็บงานมาแล้วนี่นะครับเจ้าของเดิมเขาน่าจะเก็บมาตัวเป็น หนัง พี วี ตัวนี้นะครับ เป็นเบาะหนัง แผงประตูหุ้มใหม่ กำลังวางแผนอยู่ว่าจะใส่ winch นะครับมี winch แล้วนะครับมี winch แล้วมี winch แล้วมี winch ของ Iron Man แสดงว่าเหลือถาดนะครับเขาเหลือถาด winch นะเพราะเขาเตรียม winch ไฟฟ้าไว้แล้วนี่ สลิงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรีโมท แสดงว่าเตรียมไว้แล้วเห็นว่าเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่มีถาดนะครับมีมีสองตัวมี Iron Man ตัวหนึ่งแล้วก็มีของวอนตัวหนึ่งนะครับ นี่น่าจะเป็นหมื่นสองพันปอนด์ นี่แสดงว่าเขาเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมไว้แล้วรอถาดนะรอถาดนะครับกันชนหลังขอลาก นะครับ ขอลากเรือ นี่ก็ นะใครสนใจตัวนี้ รออัปเกรดได้แต่ว่าราคาตัดก็ตัดได้นะครับตัดได้เลย แล้วก็นี่อีกหนึ่งคันเออเออนี่เหลือสามคันพอดี นะครับตัวยกสูงยกสี่นี้ผมเหลือสามคันนะตอนนี้ นะครับจากยี่สิบสี่คันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับเหลืออีกสามคัน ถ้าใครแบบชอบแบบไหนอยากจะตัดราคาไปทำเองก็บอกกันได้นะครับไม่ต้องให้ผมเก็บให้แล้วก็วีโก้ตัวที่วางคานก็น่าจะเหลืออีกคันนี้คันหนึ่งมั้งย้ายเข้าอุบลเรียบร้อยเป็นป้ายอุบลแล้วอ๋อโอเคใช่ตัวนี้วางคานตัวนี้วางคานมาแล้วเดี๋ยวเก็บงานเพิ่มเติม สังเกตว่ารถพวกนี้จะยกมาประมาณสี่นิ้ว วีโก้นี่ก็คือตัว ตอนเดียวเครื่อง สามพัน ร้อยเท่าไหร่ร้อยหกสิบสามแรงม้าแต่ตัวนี้จะเป็น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับสูสีกันแล้วแต่ว่าใครจะชอบตัวไหน หรือว่าชอบแบบแต่งแบบไหนแต่แต่งสไตล์เดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็น วีโก้หรือว่า รีโว นะก็จะเป็นโซนที่ผมมาอัปเกรดนะครับอัดคลิปสั้นๆมาเล่าให้ฟังว่าที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับมีอะไรยังไงบ้างนะครับมีมีทั้ง รีโวยกสูงมีทั้ง D-Max แอล เอส โฟร์ Wheel มีทั้ง Sport Cruiser นะครับ วีโก้ยกสี่ รีโวยกสี่ใครที่สนใจรถ สี่คูณสี่ก็แวะมาเยี่ยมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรือต้องการซื้อของแต่งหรือต้องการตัดราคาเอาไปทำเองก็ ยินดีนะครับได้เช่นเดียวกัน นะเพราะว่าบางคันเองเนี่ยซื้อตามสภาพไปเลยก็ได้นะครับไม่ต้องให้ผมเก็บให้ราคาก็จะถูกลง นะครับหรือให้เก็บให้เรียบร้อยก็ราคาก็ถือว่าตามสัดส่วนตามมูลค่าที่เกิดขึ้นจริงนะครับเพราะว่าในกลุ่มในออฟโรดเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่า อะไรที่มันทำไปแล้วมันมีราคาประมาณเท่าไหร่บ้างนะครับก็จะทราบกันดีอยู่แล้วฉะนั้นแล้วซื้อรถมือสองแบบไม่ต้องวัดดวงที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับคือรถปีเก่าไม่ต้องไปวัดดวงว่าจะได้รถที่มันไม่ไม่สวยโครงสร้างมันไม่เดิมฉะนั้นแล้ว มงคลคาร์เซ็นเตอร์เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้อง หลายๆคนที่ต้องการเล่นรถ สี่คูณสี่ นะครับก็แวะมาอุดหนุนแวะมาชมแวะมาลองขับกันได้ที่อุบลราชธานีหรือให้จัดส่งให้ก็ได้นะครับหรือให้จัดส่งให้ก็ได้เพราะในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยก็จะมีไฟแนนซ์ที่เขาอาจจะแบบรับจัด รับจัดให้บ้างนะครับรับจัดให้บ้างเพราะว่าพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคันมันตกเรทไปแล้วนะครับมันตกเรทคือมันเกิดรถมันเกินอายุมันเกินแล้วก็จะมีไฟแนนซ์ที่รองรับเป็นอีกไฟแนนซ์อีกแบบหนึ่งไม่ใช่ไฟแนนซ์อาจจะไม่ใช่ไฟแนนซ์มหามหาชนประมาณนั้นนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมงคลคาร์เซ็นเตอร์มาตลอดนะครับแล้วก็ฝากติดตามต่อไปขอบคุณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น subscribe ที่ติดตามกันมาร่วม สองถึงสาม ปีที่เราทำช่อง YouTube นะครับก็ฝากคลิปนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับชอบคันไหนแคปหน้าจอไว้แล้วก็ส่งมาหาส.ศักดาหรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์ด้านล่างหรือเบอร์โทรด้านล่างหรือตามปก YouTube ก็ได้หรือทวนอีกทีที่ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า นะครับส.ศักดาก็ standby add ไลน์มาจะง่ายกว่านิดนึงเพราะว่าทักข้อความมาทิ้งไว้เผื่อไลฟ์สดหรือว่ารีวิวรถอยู่ประมาณนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้อัปเดตคลัง สี่คูณสี่ ของดีที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ